ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACKM TERMGAME ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยเสื้อช่องของ RETURNz Studio เสร็จแล้วนะครับก็ใครที่กำลังรออยู่หรือว่าใครที่กำลังสนใจนะครับก็สามารถจับจองกันได้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 390 บาทเท่านั้นนะครับ แถมส่งฟรีให้อีกด้วยนะครับก็ใครที่สนใจอยากจับจองนะครับก็สามารถทักไปได้ที่เพจของ RETURNz Studio กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะครับ อย่าลืมเข้าไปจับจองกันได้เลยนะครับทุกคน โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการแจกของฟรีเพิ่มเติมนะครับ และก็นักเตะใหม่เพิ่มเติมและสิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับก็มีอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็เมื่อเข้าเกมมานะครับ อันนี้ก็เจอกันทุกวันทุกคนสำหรับรูปภาพหน้าปกนะครับ แล้วก็ login bonus ครับทุกคนรวมไปถึง Halloween Campaign นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Golden Campaign นะครับอันนี้ก็มีการแจกฟรีกันทุกวันนะครับเมื่อล็อกอินเข้าเกมนะครับก็เป็นการแจกทองฟรีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ทุกคนมีเพิ่มเข้ามา 1 แพ็คนะครับเป็นแพ็คของ Epic Italian League Guardian ทุกคนหรือว่าแนวรับของอิตาเลียนลีกนะครับ ก็มี 3 ตำนานด้วยกันทุกคนนำทัพโดยบาเรซี่ไมคอนและคันเดล่านะครับ รวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เบนจามินปาวาทุกคนวาเชคเคสนี่นะครับผมคริสมอลลิงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนที่เข้ามาในแพ็คนี้นะครับ ต่อมาคือทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงถึง 2 อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับก็คืออีเวนต์นี้เลยทุกคน เริ่มที่อีเวนต์แรกนะครับเป็นอีเวนต์ของอิตาเลียนคลับทุกคนหรือว่าทัวร์อีเวนต์ของอิตาเลียนคลับนะครับก็เป็นการแจกฟรีไอเทม up skill หรือ skill training รวมไปถึงเงิน GP กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับ และต่อมาอีกหนึ่งอันก็คือเป็น Challenge Event ของอิตาเลียนคลับทุกคนก็เป็นการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก 50 ทอง แล้วก็ไอเทม up skill อีก 2 อันนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญการแจกฟรี 2 อีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่วันนี้ทุกคนก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือว่าเล็งนักเตะไว้คนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ